เหรียญนี้เป็นเหรียญวชิราวุธนะครับ นะฮะ เหรียญวชิราวุธนะครับผม ไม่ทราบว่ามีใครสนใจบ้างไหมนะฮะ ครับ 2524 5 บาทครับผม แต่ไม่รู้ว่ารัชกาลที่ 5 หรือรัชกาลที่ 6 นะครับผม <laughs> ผมเองก็ไม่ถนัดเรื่องนี้ด้วยนะครับผม ก็ถ้าสนใจทักได้นะครับผม นี่ครับ สวัสดีครับ